สนับสนุนรายการโดยไอยราแพลเน็ต
ดรกัมปนาทบุญราศีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า ยี่สิบ ปี บทบาทหน้าที่ประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัดรองประธานฝ่ายวิชาการประชาสัมพันธ์สมาคมพัฒนาการขายตรงไทย อาจารย์พิเศษวิชาการขายตรงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ปรึกษาชมรมธุรกิจขายตรงภาคใต้ ประสบการณ์ การตลาดธุรกิจเครือข่ายขายตรงภาคสนามกว่า ยี่สิบ ปี บริหารจัดการธุรกิจเครือข่ายขายตรง อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจชั้นนำของไทยดูแลระบบงานคุณภาพและความปลอดภัย สิบเก้า ปี อาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ ผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า สามสิบ ปีพิชิตรางวัลคุณวุฒิดีเด่นด้านต่างๆมากมาย บทบาทหน้าที่ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลเน็ตจำกัด ประสบการณ์คุณวุฒิสโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลม เจ็ด ครั้งรางวัลบุคคลดีเด่นธุรกิจประกันชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากสำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิต อดีตประธาน เอ็ม ดี อาร์ ที ประจำประเทศไทย อดีตเลขาธิการสมาคมบริการทางการเงินแห่งเอเชียแปซิฟิก วิทยากรรับเชิญไปบรรยายธุรกิจประกันชีวิตให้กับประเทศต่างๆในภาคพื้นเอเชีย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงกับผมสำราญศรีวรพัฒน์นะครับ รายการที่ยังนำสาระนะครับดีๆเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเครือข่ายนะครับ ธุรกิจขายตรงมาให้ทุกท่านถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ โดยที่เราก็จะนำนะฮะท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับในด้านธุรกิจเครือข่ายในด้านต่างๆนะครับ มาพบกับท่านผู้ชมนะครับใน ทุกๆสัปดาห์หลังจากนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านผู้รู้หนึ่งท่านนะครับ ซึ่งท่านเองก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในวงการธุรกิจเครือข่ายเป็นอย่างมากนะครับ ท่านนี้ก็คือเป็นท่านอาจารย์ดรกัมปนาทบุญราศีนะครับ ท่านอยู่กับพวกเราตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้เป็นเกียรติมากเลยครับที่อาจารย์ได้ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ
ครับ
มาให้ความรู้นะครับกับท่านผู้ชมถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับ
ครับยินดีครับ
อาจารย์ครับมีรายการของเราเนี่ยครับทำออกไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีเรียกว่ามีคำถามนะครับ ส่งเข้ามาในรายการเยอะแยะมากมายเลย
โอ้ดีมากเลย
นะฮะแล้วก็วันนี้เราคัดหนึ่งคำถามขึ้นมาครับว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับยังมีทั้งหน้าที่ที่ต้องขายและขยายใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของการขายกับการขยายครับอาจารย์ครับ มีข้อสงสัยครับว่าอะไรดีกว่ากันครับอาจารย์ครับ
โอ้ถ้าตอบให้ฟันธงไปเลยนะครับว่าอะไรดีกว่ากันระหว่างขายกับขยายเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ยังไม่สามารถจะฟันธงได้ว่าอะไรเดียวกัน เนื่องจากเหตุผลสองปัจจัยหลักนะครับหนึ่งก็คือแผนธุรกิจนะครับที่ท่านใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นแผนธุรกิจซึ่งมุ่งเน้นการจ่ายผลตอบแทนแบบไหน
ครับ
นะครับถ้าแผนซึ่งเน้นการจ่ายผลตอบแทนแบบขายนะครับขายมากได้มากนะครับอันนี้เราต้องเทน้ำหนักไปเรื่องของการขายถูกไหมครับเพราะเราทำงานเพราะว่าต้องการจะได้รับผลตอบแทนกลับมานะครับถ้าแผนการตลาดเนี่ยมุ่งเน้นการขยายเครือข่ายนะครับหมายความว่ามีการแตกสาขาออกไปแตกจำนวนนักธุรกิจออกไปแล้วได้ผลตอบแทนซึ่งมากกว่าการขาย
อืม ครับ ครับ อืม
เราก็ต้องโฟกัสไปยังเรื่องของการขยายเครือข่ายหรือขยายตัวธุรกิจออกไปนะครับนั่นปัจจัยที่หนึ่งนะครับว่าเราจะเลือกอะไรก็ต้องกลับไปดูที่แผนการตลาด
อืม ครับ อยู่ที่แผนของเราเองนะฮะ
ใช่ว่าของบริษัทนั้นที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับเป็นแผนซึ่งเน้นไปด้านไหน
ครับ
นะครับประการที่สองเนี่ยต้องดูกลุ่มเป้าหมายคุณสำราญ
อืม
ถึงแม้แผนเนี่ยมุ่งเน้นไปเรื่องของการขยายธุรกิจแต่ปรากฏกลุ่มเป้าหมายของเราซึ่งซึ่งเรามีอยู่เนี่ยนะครับตลาดพื้นฐานตลาดธรรมชาตินะครับ
ครับ
ไม่เน้นการไม่ไม่เน้นการทำธุรกิจแต่เน้นการบริโภค
อืม
นะครับถึงเราจะไปโฟกัสยังไงเพื่อให้เขาเนี่ยเป็นตัวแทนขายนะครับบางทีมันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนทัศนคติ
ไม่ใช่ในช่วงนี้อยู่แล้วนะฮะ
ซึ่งอาจจะเป็นหกเดือนปีหนึ่งนะครับจนเขาเห็นความสำคัญว่าอ๋อมาทำรายได้เสริมดีกว่า
อืม ครับ
นะครับหามาทำธุรกิจดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่กลุ่มเป้าหมายของเราว่าเรามีกลุ่มเป้าหมายในมือเนี่ยอย่างไรถากลุ่มเป้าหมายเป็นผู้บริโภคแล้วมีกำลังซื้อเราก็โฟกัสไปด้านนั้นก่อน
ครั้บ อืม
เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยครับถ้าเขาเห็นว่าธุรกิจสินค้ามันดีก็จะอาจจะมองว่าอ๋อธุรกิจมีความเป็นไปได้ถูกไหมครับ
ครับ อืม
เราเราจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาเนี่ยมาทำธุรกิจเลยเนี่ยมันใช้เวลานะครับมันต้องน้ำเซาะทรายน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เอาสินค้าไปทำงานก่อนนะฮะ
ต้องมั่นใจก่อนบางคนเป็นนักธุรกิจถ้าสินค้าไม่ดีไม่ชัวร์เขาก็ไม่อยากทำธุรกิจ
ครับ
ถูกไหมครับก็ต้องเริ่มจากการเป็นผู้บริโภคก่อน
อืม ครับ
แล้วเมื่อเห็นว่าสินค้ามันใช่มีความแตกต่างแล้วมีโอกาสที่มันจะขยายเป็นธุรกิจเสริมได้เนี่ยหรือเป็นธุรกิจหลักได้เนี่ยเขาก็อาจจะตัดสินใจมาทำธุรกิจกับเราเป็นสาขาของเรานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะสรุปว่าขายกับขยายเนี่ยนะครับอะไรดีกว่ากันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม ปัจจัยของเราเองนะฮะ
หนึ่งละแผนการตลาดของเราเป็นแบบไหน
ครับ
สองเนี่ยกลุ่มผู้บริโภคที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไรต้องเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนนะครับ
อืม ครับอาจารย์ครับ แล้วเรียกว่าคือแสดงว่าในทักษะทั้งสองอย่างเนี่ยนะครับ มี มี มีผลกับเรื่องธุรกิจของเราทั้งหมดเลยฮะอาจารย์
มีอย่างตัวแผนการตลาดเนี่ยคุณสำราญถึงแม้เราบอกว่าแผนเราเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของการขยายนักธุรกิจ
ครับ
นะครับขยายสาขาออกไปเนี่ยนะครับก็ต้องไปดูนะครับว่าการการขยายเนี่ยเขาเน้นแนวกว้างหรือแนวลึก
ครับ อืม
ถ้าแตก สองสาม สายแสดงว่าเน้นผลตอบแทนแนวลึกเราก็ต้องพยายามจะไปส่งเสริมลูกทีมของเราเครือข่ายของเราให้เติบโต
ครับ
ถ้าเกิดผลตอบแทนเน้นการแตกสายงานหลายๆสายงานแสดงว่าเป็นการเน้นการขยายแบบแนวกว้าง
ทำแนวกว้าง
ก็ต้องไปโฟกัสนะครับกลุ่มใหม่ๆนะครับ
อืม
ก็แสดงว่าแผนการตลาดเนี่ยมันจะมีผลต่อพฤติกรรมของเราว่าจะเลือกขายหรือเลือกขยาย ถึงขยายจะขยายแบบไหนอีก
อืม อืม
แนวกว้างหรือว่าแนวลึกอีกนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยของแต่ละที่
ครับ
ก็จะไม่ฟันธงว่าอะไรดีกว่ากันนะครับแต่อยากจะเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าจะเป็นการขายหรือการขยายมันก็หนีงานขายไม่พ้น
อืม ครับ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าขายสินค้าเราก็ต้องขายนะครับหรือว่าต้องการที่จะชวนคนมาทำธุรกิจก็ต้องขายโอกาสทางธุรกิจ
อืม ครับ
ก็ต้องมีงานขายเนี่ยเป็นงานพื้นฐานเหมือนกัน
อืม
บางคนไม่ชอบงานขายจะไปขยายเพราะว่าเกลียดการขาย
ครับ
นะครับจะไปขยายธุรกิจอย่างเดียวแต่ใครจะมาร่วมงานกับเราเนี่ยเขาก็ต้องมองเห็นโอกาสเราก็ต้องนำเสนอการนำเสนอนะครับก็คือการขายโอกาสทางธุรกิจอยู่แล้วหนีไม่พ้นการขายเพียงแต่อาจจะไม่เห็นสินค้าเป็นตัวตนเท่านั้นเองนะครับ
อืม อืม ครับ ใช่ครับเพราะเพราะสมมุติว่าผมไม่ชอบงานขายนะครับแล้วเรียกว่าคือวันนี้เราอยากจะขยายอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
เอ่อเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ว่าผมจะทำอยู่แค่ซีกเดียวคือทำไมผมต้องไปไปขายด้วยครับผมขยายอย่างเดียวได้ไหมครับอาจารย์ครับ
เราเป็นผู้นำทีมเราต้องมีทักษะการขาย
ครับ
อาชีพเราเนี่ยมันต้องมีการขายเนี่ยเป็นสำคัญอาจจะไม่ไม่ได้มุ่งเน้นการขายสินค้าเนี่ยเป็นหลัก
ครับ
แต่ก็ต้องขายโอกาสทางธุรกิจเนี่ยนะครับจนคนยอมรับว่าโอ้เห็นโอกาสทางธุรกิจเลยว่ามันจะเป็นธุรกิจเสริมได้โอ้เห็นเลยว่าเงินแสนเงินล้านเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
เราก็ต้องนำเสนอจนเขามองเห็นภาพชัดเจนถูกไหมครับจริงๆแล้วงานขายเนี่ยมันก็คือ
ครับ
เอ่อไม่ใช่เราอยากขายเนี่ยเป็นงานขายนะคุณสำราญ ต้องทำให้เขาอยากซื้อเนี่ยถึงเรียกว่างานขายเกิดขึ้นแล้ว เรานึกอยากจะขายงานขายเกิดแล้วไม่ใช่
อืม ครับ
ต้องให้เขาอยากซื้องานขายจึงเกิดเช่นกันนะครับถ้าเขาอยากทำธุรกิจนะครับเราจึงจะสามารถจะขายธุรกิจได้นะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆนะครับ
ครับ อืมแล้วแล้วทำไมทำไมเอ่อคนถึงไม่ชอบงานขายครับอาจารย์ครับอาจารย์พอให้ คำตอบตรงนี้ได้ไหมฮะ
โอ้โหมันมันก็เป็นเรื่องที่
เพราะคนไทยนี่ส่วนใหญ่ไม่ชอบขายนะ
เป็นนักช้อปปิ้งชอบซื้อ
ช้อปปิ้งอย่างเดียวเลย
นะครับให้ไปขายเนี่ยเพราะว่า เราจะกังวลใจทัศนคติ นะครับต่ออาชีพเนี่ยว่าถ้าเราขายก็คือไปหวังประโยชน์จากคนซื้อ
อืม
นะครับจริงๆแล้วงานขายเนี่ยเป็นการนำเสนอประโยชน์ให้คนซื้อ
อืม ครับ
ไม่ได้ไปเอาประโยชน์ของคนซื้อ เพราะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่นำประโยชน์ไปให้เขาก็ไม่มีใครซื้อ
เขาต้องได้ประโยชน์จากการที่เขาต้องซื้อในครั้งนั้นนะฮะ
เขาต้องได้ประโยชน์ ใช่เขาจึงยอมซื้อนะครับหรือยอมซื้อในปริมาณที่เยอะๆ
อืม ครับ
นะครับงานขายจึงจะสำลิดผลดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้ไปเอาประโยชน์จากเขานะ
อืม
เรากลับเป็นคนที่ไปให้ประโยชน์จากเขาแต่คนก็ไม่ชอบงานขายเพราะมันดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยไปเอาประโยชน์จากเขาทัศนคติทำให้คนไม่ชอบงานขาย
ครับ อ๋อต้องปรับทัศนคติก่อนเลย
ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่ามันมันบางทีการไปการไปขายจริงๆก็คือการเอาประโยชน์ไปให้คนลูกค้านั่นเอง
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสินค้าก็ได้ไม่ต้องพูดถึงอาชีพการขายก็ได้
ครับ
เวลาเราไปพบผู้ใหญ่ก็ต้องขายภาพลักษณ์ตัวเอง เวลาเราไปจีบใครสักคนเนี่ยก็ต้องขายภาพลักษณ์ตัวเอง
อืม
ก็เป็นการขายแบบหนึ่งเหมือนกันเป็นการขายภาพลักษณ์ของตัวเองถูกไหมครับจนกระทั่งว่า
อืม
คู่สนทนานะครับหรือคนที่เราไปพบเนี่ยเขาเกิดความเชื่อมั่น จึงยอมที่จะให้โอกาสเรานะครับเป็นการขายโดยเราไม่รู้ตัว
ครับ
จริงการขายเนี่ยเป็นการ ให้ประโยชน์กับกับคนที่เราเนี่ยกำลังสนทนาด้วย
ครับ
กำลังพูดคุยอยู่ด้วยนะครับก็เป็นการขาย
อืม และอีกนิดนึงครับอาจารย์ครับก็จะมีทีมงานที่เรียกว่าเอ่อหลายคนเขาก็ถนัดงานขายนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ขายอย่างเดียวเลยครับแล้วเขาก็ไม่ขยายฮะทำไมเขาถึงไม่ไม่ขยายครับอาจารย์ครับ
ที่เขาขายอย่างเดียวเพราะเขามั่นใจสินค้า
อืม
ที่เขาไม่ขยายธุรกิจเพราะเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะยังไม่มั่นใจว่าธุรกิจนี้สามารถจะทำให้คนที่เขาไปนำเสนอเนี่ยได้ประโยชน์
ครับ
ถูกไหมครับ และก็คิดไปต่างๆนานาว่าเขาคงจะปฏิเสธแน่ๆเลย
คิดไปก่อน
จริงๆอ่ะเป็นเพราะเราเองเนี่ยยังไม่มั่นใจอาชีพนี้
ครับ
เมื่อเราไม่มั่นใจเราก็ไม่กล้าไปนำเสนอเราไปพูดคุยนะครับ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นบ่ายเบี่ยงว่าไม่รู้ว่าหนูชอบขายสินค้า พี่ชอบขายสินค้าจริงๆเนี่ยเขามีทักษะนะถ้าเขาขายของได้เนี่ยเขาแค่ปรับทัศนคติของเขาเองว่า อาชีพนี้มันสามารถจะทำให้ใครก็ได้ครับที่เข้ามาทำงานอาชีพนี้ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับจะทำเป็นจ็อบหลักจ็อบเสริมก็สามารถจะมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัว และก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับผมคิดว่าเป็นทัศนคติที่เขามีต่อต่ออาชีพนะครับเป็นทัศนคติที่มีต่อตัวเองกับลูกค้ามากกว่า ถ้าเขาปรับทัศนคตินะเขาจะรวยมากเลยนะเพราะขนาดขายสินค้ายังขายได้
อืม ครับ
นะครับแล้วการขายธุรกิจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเดียวกันก็คือจะต้องมีการนำเสนอจนเกิดความเชื่อมั่นนะครับ
แล้วก็ซื้อไอเดียนี้ไป
อ่าแล้วส่วนสมัครไม่สมัครเนี่ยเป็นเรื่องของอ่าเรียกว่าลูกค้านะครับหรือลูกทีมที่เขาจะสนใจสมัครหรือไม่นะครับ
อืมแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคนที่เขามีทักษะทางด้านการขายแล้วเนี่ยจริงๆก็ได้ก็ได้เปรียบนะฮะอาจารย์ครับ
เป็นความได้เปรียบมากเลยนะ เพราะเขาก็เปิดใจได้
อืม ครับ
สนทนาแล้วเป็นช่างช่างช่างเจรจาถูกไหมครับ แล้วก็สามารถจะทำให้คนเนี่ยตัดสินใจได้ แค่เขาเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยโดยการ
ครับ
นึกว่าธุรกิจคือ Product ตัวหนึ่ง นะครับ แล้วเป็น Product ซึ่งให้ประโยชน์เนี่ยนะครับในการสร้างคุณภาพชีวิตกับคนที่เราไปนำเสนอ
ครับ
และก็หัดเขียนแผนเพิ่มเติม เขียนแผนไม่เป็นก็
อืม
คนมองไม่เห็นนะครับว่ารายได้มาจากไหน
อืม
เขาก็เลยไม่สนใจทำธุรกิจ
ครับ
นะครับ บางทีติดติดขัดเรื่องพวกนี้ครับทัศนคติเอยเขียนแผนไม่ได้นะครับ หรือว่ามองว่าเป็นไปไม่ได้จึงไม่มีการนำเสนอตรงนี้ออกไป
อืมก็จริงๆแล้วเนี่ยทักษะพวกนี้เป็นเรื่องที่ฝึกได้นะครับอาจารย์ฮะแสดงว่า
นะครับ โอ้ยฝึกได้นะครับยังไงฝึกได้ ขอให้มั่นใจว่างานขายแหละนะครับ อย่างนี้คุณสำราญก็บอกว่าเราอายที่จะขาย
ครับ
ก็ต้องใช้ประโยคว่าด้านได้
ไออด
อายอดนะครับ คือมันไม่มีงานไหนหรอกครับที่ไม่ต้องขายนะครับ
ครับ
ต้องขายภาพลักษณ์ตัวเอง ขายตัวเอง หรือว่าเราเองทำงานประจำ
ครับ
ไม่ใช่อาชีพการขาย แต่เราก็ต้องพยายามไป present ใช่ไหมครับข้อมูลให้กับที่ประชุมทราบ
ครับ
เรากำลังขายไอเดีย ขายข้อมูล
อืม ครับ
นะครับ หรือว่าทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยชื่นชอบเราก็เป็นการขายภาพลักษณ์ตัวเองเหมือนกัน
ครับสุดยอดมากๆเลยครับก็นี่เป็นเรียกว่าเอ่อแค่ช่วงเบรกแรกของเรานะครับก็กำลังมันเลยทีเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราไป